สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานิตยานะคะ วันนี้ก็มาดูวิธีการเลี้ยงต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับสวนครัวก็แล้วแต่นะคะ เลี้ยงให้สวยงามนะคะ ใบสีสวยสด สวยสดใสนะคะ แบบนี้ต้นนี้ต้นโกศลนะคะ ใบสีสวยมากๆนะคะ เพื่อนๆสดใสสีใบเงางามนะคะ ตัวนี้ว่านสีทิศว่านสีทิศก็ออกดอกในสี่ทิศทางทุกต้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นมงคลถ้าออกสี่ทิศทางก็หมายถึงโชคลาภมาในทุกทิศทุกทางนะคะ เลี้ยงอย่างไรให้ว่านออกดอกได้สี่ทิศทางไม้เงางามสดใสนะคะ สีสวยสดตัวนี้เลยค่ะ ผงชูรสนั่นเองนะคะ อยู่ใกล้มืออยู่ในครัวนะคะ อยู่ในบ้านหยิบมาใช้เลยค่ะ ตัวนี้เราก็ใช้หนึ่งช้อนชาผสมน้ำห้าลิตรสี่วันรดหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ต้นไม้ที่สดใสใบเงางามนะคะ ใบออกสีเร่งสีใบได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ อ่าผสมเสร็จก็รดลงไปเลยค่ะรดต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้เลยนะคะ ผงชูรสมีประโยชน์นะคะ สารโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ช่วยเร่งสีของใบด้วยนะคะ ไม้ที่ต้องการให้สีใบสวย ก็ใช้รดแบบนี้ สี่วันครั้งหรือ ห้าวันครั้งก็ได้นะคะทำแบบนี้บ่อยๆของที่บ้านมีนะคะ หยิบมาใช้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ลองทำกันดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เกษตรบ้านนานิตยาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ